สนับสนุนโดย All New Corolla Altis So Excited
เธอหลับหรือยัง คงกำลังนอนกอดกับเขา เธอรู้หรือเปล่า ใครกำลังหัวใจสลาย หลับตาเห็นแต่ภาพบาดใจ อิจฉาน้ำตายังไหล เหมือนตายทั้งเป็น คืนนี้เธอกับเขาคงมีความสุขกับชีวิตคู่ ฉันเพิ่งรู้การทำใจมันช่างยากเย็น อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใคร คนนั้น คนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจเธอเต้น อยากตื่นมาเห็น เธอตอนเช้าเหมือนเขาสักวัน รักเธอรักเธอ ฉันจะตายเพราะคำคำนี้ เจ็บ ทุกนาที ที่มันดังอยู่ในใจฉัน ก็รู้เธอไม่เคยมองกัน ผิด เองที่คนอย่างฉัน ลืมเธอไม่เป็น คืนนี้เธอกับเขาคงมีความสุขกับชีวิตคู่ ฉันเพิ่งรู้การทำใจมันช่างยากเย็น อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใคร คนนั้น คนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจเธอเต้น อยากตื่นมาเห็น เธอตอนเช้าเหมือนเขา สักวัน อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใครคนนั้น คนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจเธอเต้นอยากตื่นมาเห็น เธอตอนเช้าเหมือนเขา สักวัน อยากตื่นมาเห็นเธอตอนเช้า เหมือนเขา สักวัน อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใครคนนั้น คนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น
เป็นยังไงคุณทอมเพลงเมื่อสักครู่
ฟินที่สุด ฟินที่สุด MV เลิศมากๆ
ใช่นะฮะ ครับ
เนื้อหากินใจ
ครับ
อยากหลับตาในอ้อมกอดพิธีกรผู้ชาย
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอนะฮะพี่ตั๊กแตนถ่ายทอดดีมากๆนะครับที่สำคัญพี่ตั๊กแตนเพิ่งจัดแฟนมิทติ้งไป
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะ
ยอดเยี่ยมมากถ้ามีโอกาสเราจะเอาภาพมาให้ชมกันนะฮะ
ถูกต้อง สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะฮะเพียงแค่กดดอกจัน 1237002 กดโทรออกด้วยนะคะ
นะครับใช่ ครับ
ถ้าไม่โทรก็ไม่ได้นะ
<laughs> ใช่ครับผม
<laughs> นะ
โอเคมาช่วงนี้คุณทอม
ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วง
เผือกมันบันเทิ
เผือกมันบันเทิง
ง
โอ้โหไปที่ระเบียงบ้านเราอีกแล้วนะฮะ
นี่
วันนี้อย่างที่บอกไปคุณทอม
ขา
เรามีโปรเจกต์ใหญ่นะฮะซึ่งมีคนมาร่วมมากมายเลยกับโปรเจกต์ที่ว่า Selfie คนมีแฟน
ใช่แล้วนะฮะ ถ้าใครแบบว่าติดตามแฟนเพจของเราก็ยังมีคนที่แบบมาร่วมสนุกของเราเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียว
ครับ ใช่
เราก็ถ่ายเหมือนกันนะ
<laughs> เราถ่ายเป็นตัวอย่างนะฮะ
ตัวอย่างนะ แต่เราไม่เอารางวัลนะ
ถูกต้องนะครับผมขอบคุณด้วยทุกคนที่ส่งมาเราได้ดูหมดแล้วได้อ่านหมดแล้วนะครับผม
ใช่แล้ว และณวินาทีต่อจากนี้ไป เราได้เลือกสรร3 รางวัลที่ถูกใจมากที่สุด
ครับ
ทั้งทีมงานและก็พิธีกรของเรา
ครับผม
นะฮะ จะเป็นใครอย่างไรนั้น เรามาบอกของรางวัลของเราก่อน
ใช่นะฮะ
นะ มีอะไรบ้าง
อันดับ3นะฮะได้ไปเลยนะครับปึ๊บนี่ของสิ่งนี้ เขาเรียกว่าแฟลชไดรฟ์นะฮะ
แฟลชไดรฟ์แต่ว่าเป็นรูปแฟนทีวี
ใช่
นะฮะ
ความจุ4กิกนะฮะ
บอกเลยว่าเป็น limited นะฮะไม่มีที่อื่นแล้ว
ใช่ อันดับ 3นะฮะ
นะ
เรามาดูภาพของอันดับ3กันดีกว่าว่าใครจะได้รางวัลนี้ไปนะครับ
อันดับ3นะตาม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 ตา
ปาม นี่เดี๋ยวผมคลิกให้ดูเลย
ม คลิกไปเลย
ชื่อว่าคุณ ผู้สาว40ดีกรีนะฮะกำลังดูรายการเราอยู่เลยคุณทอมนี่ แล้วก็พิมพ์ว่าพี่อุ่นพี่ทอมหล่อสุดๆเลยจัดรายการก็สนุกหนูดูไปยิ้มไป
ฮะ
เลยอะชอบมากๆเลยรายการมันเผือกเผานะฮะโอ้โห บอกเลยว่าน้อง ไปเรียนภาษาไทยให้ถูกด้วยนะครับผม
เขาพิมพ์ไม่รู้เรื่องหรือว่าพี่อ่านไม่ได้
<laughs> น้องเขาพิมพ์เป็นภาษาวัยรุ่นอ่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจพิธีกรเลยเพราะว่าเราเลือกภาพนี้เพราะว่า
ใช่
1 ชมเรา
ใช่
2 ชมเราไม่พอ
ครับ
มีภาพของเราด้วย
ถูกต้องเราสองคน
และที่ 3 เลยก็คือถูกต้องตามกติกานี่
ยังไง ใช่นะฮะ เดี๋ยวเราจะติดต่อไปทางเฟซบุ๊กของคุณนะฮะคุณ
นะฮะ
inbox กลับมาในแฟนเพจของเราด้วยที่อยู่นะครับผม
ค่ะ ที่ 2
รางวัลเดียวกันเลยนะฮะแฟลชไดรฟ์ของแฟนทีวีแต่เราคัดสรรมาอย่างดี
ฮะ ถูกต้อง ฮะ
อันดับที่2คือ พัมพรำพัมพามพัมพัมพาม
ปั๊มปั๊มปรัม
นี่ฮะคุณรัชนีกรรัฐถาชูถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะผม
ฮะ
ทำไมถึงเลือกคนนี้ครับคุณทอม
นี่เลยขออ่านนี่ก่อนเพราะมีแฟนเป็นช่องแฟนทีวีไปแล้วดูทุกวันยิ้มยิ้มยิ้ม
ครับ อ่ะ
จาน PHI ช่อง 173 เหงาหรือไม่มีใครเปิดช่องนี้ตลอดเลยค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอดมากนะฮะ แต่ทำไมได้ที่2อ่ะ
นี่ บอกเลยว่าความหมายดี
ครับ
ลึกซึ้งไม่เอาใจพิธีกรจนเกินไป
ใช่
และก็ที่สำคัญนะฮะดูรายการแฟนจ๋าด้วย ซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่แบบว่าเป็นรายการเพื่อนซีของเราเอง
ถูกต้อง
แล้วก็ถ่ายมีภาพติดเป็นน้องกีกี้
ใช
นะฮะแล้วถึงให้ไปถ้าถ่ายติดเป็นโหน
่ ยังไง
ไม่ได้แน่ๆไม่ได้ที่2แน่ๆ
ทำไมอ่ะ
เราจะเลื่อนไปให้ที่1
อ๋อ รายการแฟนจ๋าก็เป็นรายการยอดนิยมนะฮะติดตามชมได้ตอน 4:30 น
ถูกต้อง
นะฮะฝากติดตามด้วยแต่ว่าสู้มันเผือกเผาไม่ได้หรอกนะครับผม
นะฮะ
ต่อมา
ได้ที่ 2เลยได้ที่2นะฮะ
อันดับที่1ฮะรางวัลนี่ก็คือเช่นเดียวกันนะฮะ
ก็คือรางวัลที่1เนี่ยเราจะได้แฟลชไดรฟ์ไป
ใช่
แต่ว่าเราจะมีที่แบบว่าเพิ่มมากกว่านี้
คือ
นั่นก็คือเสื้อรายการมันเผือกเผาของเรา
ผมมีตัวอย่างให้ดูครับเสื้อนะฮะเป็น Limited Edition เลยนะครับผม
ไม่ใช่เสื้ออยู่อันนี้ โอ้ย นี่นะฮะ
นี่
เสื้อมันเผือกของเราเป็น limited มากๆนะฮะมีไม่กี่ตัวเลย
ครับ ใช่
มีพิธีกรที่จะมีนะฮะมีแค่พิธีกรแล้วก็ทีมงานแล้วก็ถ้าไม่ใช่ที่หนึ่งก็จะมีคนไทยอีก30
ครับ
ล้านคนที่จะมี
<laughs> มัน limited ยังไงจะบ้าเหรอ limited จริงๆพวกเรามีแค่ตัวเดียวเอง
ถูกต้องนะฮะ
นะฮะ เรามาดูกันเลยว่าเราเลือกใครได้เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ก็คือคุณมาแล้วคุณน้องมักหมอลำหมอลำสุดสแนน คุณทอมลองอ่านซิน้องเขียนว่าอะไรบ้าง
นะฮะ รับชมช่องแฟนทีวีผ่านอินเทอร์เน็ต ช่องแฟนทีวีออนไลน์ช่องแฟนทีวีเปิดเพลงเพราะๆรายการโดนใจลูกทุ่งหมอลำพิธีกรหล่อสวย พูดน่าฟังทุกคนเลยค่ะนี่แล้วก็มีแบบว่า มี www ออกมา
ใช่ลิงก์ไปดู
มีลิงก์มาแล้วก็บอกว่าและแฟนทีวีช่องนี้มีเพลงเยอะนี่รู้สโลแกนของเราด้วยนะฮะรับชมได้ทาง
ใช่
กล่องรับสัญญาณ GMMZ หมายเลข 49และ
ครับ
แอปพลิเคชัน GMMZ ค่ะ
โอ้โห นี่สิแฟนมันธุ์แท้รายการเราตัวจริงเลย
ถูกต้องรายละเอียดเป๊ะทุกอันเลยทีเดียวเชียว
นะฮะ ใช่ ยินดีด้วย
ขนาดว่าแบบว่าไม่ได้ดูทีวีก็ยังดูผ่านอินเทอร์เน็ต
ครับ ใช่
นะฮะ
นะฮะยอดเยี่ยมมากนะครับย้ำกันอีกทีนะฮะดูช่องแฟนทีวีได้นะฮะ GMMZ หมายเลข 49 PSI 143 นะฮะ173 นะครับผม
แล้วบอกเลยว่าถึงกิจกรรมนี้เราจะแจกไปแล้ว
ครับ
รางวัลจะแจกไปแล้วก็สามารถถ่ายเซลฟี่ได้อยู่
ถูกต้อง
นะฮะเผื่อเราจะถูกใจแล้วอาจจะมีของรางวัลให้เป็นเล็กๆน้อยๆทีหลังก็ได้นะฮะ
ใช่นะฮะ ถูกต้องรายการเราเนี่ยมีความสนุกสนานมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายแน่นอนนะครับผม ยอดเยี่ยมดีใจกับทุกคนด้วย
ฮะ
โอเคช่วงนี้น้องทอมได้ข่าวว่าคุณมีหนึ่งงานเพลงมาฝากท่านผู้ชม
เป็นหนึ่งงานเพลงที่แบบว่าฉันจะพูดถึงคนนี้ตลอดเวลาในรายการมันเผือกเผาของเรา
ถ้าคุณพูดถึงตลอดแปลว่าเขาต้องหน้าตาดีต้องหล่อแน่ๆ
หล่อไม่พอนะฮะหล่อกินใจท้องไม่ได้ต้องมีความสามารถต้องร้องเพลงเพราะแล้วคนนี้นะฮะเป็นครูด้วย
เฮ้ย
สอนรำนาฏศิลป์ไทยก็ได้
ความสามารถมากมายขนาดนี้เขาเป็นใคร
นั่นก็คือน้องเต๋าภูสินทร์นั่นเอง
โอ้โห
นะฮะ
หล่อจริงๆคนนี้
หล่อมากๆกระแสแรงมากๆณตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วบอกไว้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเขามีเพลงหนึ่งเพลงที่ได้ขับร้องออกมาแบบว่าเป็นอัลบั้มชุดพิเศษฝากไว้ในแผ่นดินครูพงศักดิ์จันทรุขานะฮะกับเพลงโฉมนางนั่นเอง
ครับ ครับ โอ้เพลงนี้เพราะสนุกด้วย
ใช่นะฮะเพลงโฉมนางเนี่ยคือเป็นเพลงเก่าๆมาแล้วล่ะแล้วก็แบบว่าเป็นปลายปากกาของครู
นะฮะ
อะไรนะพงศักดิ์จันทรุขาแล้วก็แบบว่าเขียนมาได้เพราะมากๆเนื้อหาแบบว่าดนตรีก็สนุก
พงศักดิ์ ครับ ครับ
แล้วน้องเต๋ามาถ่ายทอดอีกกินใจมากๆ
พี่ได้ยินมาว่านางเอก MV เนี่ยน้องเต๋าเลือกเองกับมือเลย
น้องเต๋าเลือกเองกับมือนะฮะ
ใช่ เอาเป็นว่าอย่ารอช้าเราไปดูความสนุกสนานของเพลงนี้รวมไปถึงนางเอก MV ด้วย
ถูกต้อง
นะฮะไปชมเพลงนี้กันครับโฉมนาง
ไปเลยค่ะ
ช่างเชิดชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในล่าสวยหยาดฟ้ามาดินงามจับตาไรรอยราคินต่อให้องค์อินยังเก้อหลงจ้องเพ้อคนงามงามจริงว่าแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินช่างเชิดชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในล่าสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน งามปากคิ้วคางอาองค์สะอางโสพินใครได้เจอชมชิ้นคงดิ้นด้วยความงาม แม่ดอกฟ้าเด่นดังดาราวับวามยามได้ใกล้ชมชายใจแทบจะวายตามเธองามเหลือลายจนใจเหลือจำรักเหลือคนงามเหมือนไฟลามหัวใจช่างเชิดชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในล่าสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน ถ้าหากใครได้ครองดวงใจยุพิน นั่งหนึ่งได้ทรัพย์สินทั่วโลกมารวมกัน คงสุขสมอิ่มเอมอารมณ์ทุกวันยามหลับคงฝันหวานรักไม่ ไม่ห่างเห มีแฟนที่สวยสวยรวยรวยรสเสน่ห์กล่อมให้นอนเปลร้องเพลงคลอหวานใจ ช่างเชิดโฉมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในล่าสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน โอดอกไม้ที่งามวิไลร้อยพันไม่เท่าแฟนของฉันงามเลิศกว่าใดใด ดังดอกฟ้า จากแดนดาราแสนไกลชายชาติต่างหลงไหลยามได้เจอนวลนางงามจริงจะสาวเอ๋ยงามเอ่ยเหลือจะอ้างชมเอ่ยสะอางของแม่นางชายไหลช่างเชิดชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในล่าสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน ช่างเชิดโฉมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในล่าสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน
ฝากไว้ในแผ่นดิน พงศักดิ์จันทรุขา คีตากวีแห่งลุ่มน้ำโขง ผู้หยิบความจนมาปั้นให้คนรู้ค่า หอมดอกผักกะแยง ชุดที่ 1 และ 2 วันนี้ในรูปแบบซีดีและดีวีดี มีจำหน่ายที่ 7-Eleven ร้านซีดีชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดทั้งอัลบั้มได้ที่ ดอกจัน 123 7050
เป็นยังไงครับคุณทอมน้องเต๋าของคุณ
หล่อมากๆ handsome มากๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
อืม อืม
จะไม่ขออวยคนเดียวแล้วกัน
ใช่
ขออวยทั้งอัลบั้มนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีเก็บไว้หาซื้อได้แล้ว
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้วางแผงไปแล้ว
ถูกต้อง
นะฮะ ต้องขอพูดอีกนิดนึงเมื่อกี้กิจกรรมของเรานะฮะเซลฟี่คนมีแฟน
ยังไงคุณทอม
บอกเลยว่ามีแฟนคลับของเราของรายการเราเนี่ยอยู่ที่นอร์เวย์
ครับ เฮ้ย
เขาส่งมาร่วมกิจกรรมกับเราด้วย
นอร์เวย์จังหวัดกบินทร์บุรีอะนะ
ไม่ใช่ เขาเป็นประเท
ประเทศนอร์เวย์เลยเหรอฮะ
ศ บ้านเดียวกับอันเดสเลย้
อุ ยเรียกว่ารายการเราเนี่ยสามารถดูได้ต่างประเทศก็ดูได้
ดูได้
รายการเรามีเรียกว่าสาระความบันเทิงมากมายจริงๆนะฮะ
นะฮะ ถูกต้องแล้วนะฮะแล้วก็เดือนมีนานี้นะฮะบอกเลยว่ากิจกรรมของเราก็มีเหมือนกัน
ครับ
ขอพูดเลยละกันนะฮะ
พูดได้เลย
คิดทีแรกจะว่าเอ๊ะจะพูดพรุ่งนี้ดีกว่าไหมแต่ขอพูดวันนี้เลยเพราะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับสิ่งดีๆนะฮะ
ครับ
เดือนมีนานี้นะฮะเรามีกิจกรรมแบบว่าสุดยอดมากๆแจกรางวัลนะฮะมีนามีฮานั่นเอง
แจกรางวัลอีกแล้ว นี่
นะฮะนี่มีคลิปวิดีโอให้ดูด้วย
คือเราเนี่ยสามารถเข้าไปดูในแฟนเพจ
เช้าพี่นัทกินน้ำยาปรับผ้านุ่มไหมพี่
น้องเต้ง
ต้อง
เราจะเจอคลิปนี้อยู่
ชื่อพร้อมนามสกุลเลยจ้ะเต่งเล่งเตงเล่งเต่งเล่งเต
นี่เป็นคลิปโปรโมทรายการของเราเนี่ยแหละนะฮะ
ง เพลงมันก็รู้สิใช่ไหมถ้าเรารู้
โอ้ให้ตายเถอะผมเพิ่งเคยเห็น
1 ชั่วโมงทุกวันหลังอาหารเที่ยงโปรดสังเกตความห่างจาก3พิธีกรอุ่นทอมมี่ติดตามได้ทางจาน PSI ช่อง 173 กล่อง GMMZ ช่อง 49แฟนทีวีช่องนี้มี
ชื่อแคมเปญของเดือนนี้คือ มีนามีฮา
ถูกต้อง
เพลงเยอะ
ใช่ไหมฮะวิธีการง่ายๆคือเข้าไปในแฟนเพจเจอคลิปนี้นะฮะให้คุณแชร์คลิปนี้ กดแชร์เข้าไปเราจะรู้ว่าใครเนี่ยแชร์คลิปเราบ้างนะครับเยอะแยะมากมายเราจะสุ่ม1คลิป1คนนะฮะที่ได้รางวัลของเราไปในเดือนนี้
ใช่ เอาอย่างนี้ เราไม่สุ่มดีกว่าเราขอแชร์แล้วก็แบบว่าพูดเกี่ยวกับรายการของเรา
มีคำพูดด้วย
และแบบมีความหมายที่แบบโดนใจเราเราแจกเสื้อรายการมันเผือกเผาเลยดีกว่า
ใช่รุ่น limited นะ
อ่าฮะแจกให้เลยนะฮะ
ใช่
กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยไหม
เริ่มแต่วันนี้เลย
เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้แล้วกัน
ครับใช่นะฮะเหมือนกับที่แจกไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขียนข้อความที่คิดว่าพวกเราจะสนใจคิดว่าพวกเราชอบชมพวกเราก็ได้
นะฮะ ใช่
ชมรายการก็ได้นะฮะใครถูกใจรับไปเลยเสื้อมันเผือกเผา
ใช่ ถูกต้องนะฮะแล้วก็มาถึงประเด็นที่เราได้ฉากกันตั้งแต่ช่วงแรกนะฮะคุณผู้ชมกับประเด็นว่าอะไรนะฮะ
ครับ พี่น้องน้องก้านตองนะฮะใน MV เพลงน้องอะไรนะครับ
ไอเคียน้องทิมไอเคียน้องทิมนะฮะ
อ้ายเขี่ยน้องทีม ใช่นะฮะน้องก้านตองจะทำอย่างไรถ้าเป็นนางเอกใน MV
นะฮะ
คุณทอมคิดว่า
คิดว่าต้องแบบว่าร้องไห้แล้วก็เดินไปถามว่าทำไมคุณถึงทำกับนี้กับฉันทำได้ยังไงฮะคุณ
จีบปากจีบคอนะฮะส่วน
รู้เดี๋ยวเหมือนแบบไม่มีอารมณ์ที่เสียใจเลยอะทำไมอะคุณทำไม
ของผมนะฮะผมเงียบครับเราไม่ทำอะไรเดินจากไปเราสวยเราเลิศเราหาใหม่ได้แน่นอน
ถูกต้องนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าช่วงเวลาที่เราคาด ดูซิว่าใครจะโหวตให้เราบ้างและใครจะมีคะแนนโหวตที่เยอะบ้าง
เพราะฉะนั้นดูกราฟกันเลย
ดูเลย
กราฟมาเลย พามพาม โอ้โห
ลาด ลาด
นี่เห็นไหมกราฟบังคุณเลย แต่ยังมีเวลาโหวตนี่ผ่านไปประมาณครึ่งทางแล้วนะฮะคือวิธีการก็เดาใจน้องก้านตองแหละน้องก้านตองเนี่ยเป็นคนเฉลย
อือฮึ
แต่ใครจะโดนทำโทษขึ้นอยู่กับกราฟเท่านั้น
บอกเลยนะคะว่าทุกครั้งที่ฉันจัดกับพี่อูนเนี่ยฉันจะต้องชนะตลอด
แต่ถ้าจัดกับลี่อะ
แพ้ตลอดค่ะ
บอกช่องทางการโหวตสักนิดหนึ่งนะฮะ SMS ครับ 4642ตอง9โหวตกันเข้ามาเยอะๆ
แฟนเพจของเรานะฮะแฟนเพจมันเผือกเผาจ้า
IG ก็ได้นะฮะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง mp_fantv ครับผม
ถูกต้องนะฮะตอนนี้นะฮะเรามีเพลงที่แบบว่าเลิศๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะกับอัลบั้ม
ครับ
20 ปีแกรมมี่โกลด์นะฮะรักเธอเพราะเจอเพลงนี้ค่ะ
อ๋อ
เพลงนี้นะฮะเป็นเพลงอยู่ในอัลบั้มที่
ครับ
2 เลยของพี่มนต์แคนแก่นคูน
ครับ
นะฮะเป็นเพลงที่แบบว่ายามท้อขอโทรหา
โอ้ยเพลงนี้เรียกว่าเป็นเพลงที่ทำให้ทุกๆคนรักพี่มนต์แคน
ถูกต้องแล้วก็เพลงนี้นะฮะเป็นเพลงที่แบบชื่อเดียวกับอัลบั้มเลย
โอ้นะฮะ
บอกเลยว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับของพี่มนต์แคนนะฮะต้องดูเพลงนี้เราต้องไปดูกันเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเมื่อปีพ.ศ.
ครับ
2549 เนี่ยพี่มนต์แคนเนี่ยจะหล่อขนาดไหนนะฮะไปดูกันเลยไหม
ครับ อยากดูแล้ว
ไปชมกันเลยค่ะ
20 ปีแกรมมี่โกลด์รักเธอเพราะเจอเพลงนี้ ปี 2549 เรารู้จักมนแคนแก่นคูนจากเพลงนี้ ยามท้อขอโทรหา
ยายทาดนหลายรับสายแน่ ยายทาดนหลายรับสายแน่ โอ้ยนอ
รับสายอ้ายแน่ซอย take care อ้ายแน่น้องลาจำเป็นอีหลีจังโทรหาเห็นเบอร์โทรมาอยากกดทิ้งไป ลืมกันแล้วบ่คนที่เคยรอขึ้นรถร่วมสาย ขอเบอร์น้องยังเขียนให้ใส่กระดาษห่อหมากฝรั่ง ยามใดอ้ายท้อขอรบกวนเสียงมวลยอมใจผู้บ่าวไกลบ้านงานหลายหาคนรู้ใจอยากเย็นเสียจัง งานการวุ่นวนอยากฟังเสียงคนที่เติมความหวัง ยามท้อสุมใจทุกครั้งจากอายเป็นหยังจังคิดเห็นเจ้า เฮ็ดหยังอยู่นอ ยามหน้าจอขึ้นเบอร์โทรอาย ว่างขอรับสายเว้าน้ำอายได้บ่จักคราว ยืมเสียงใสๆลบเรื่องร้ายๆให้ใจลืมเหงา สะดวกคุยในบ่น้องเจ้า หรือมีเงาไผจอบหัวใจ รับสายอ้ายแน่ซอย take care อ้ายแน่น้องลาบ่อยากได้ยินเสียงเลขาเว้าแทนเจ้ามาว่าขออภัย โทรหาทุกครั้งก็บ่อยากฟังแค่เพลงรอสาย เห็นเบอร์ขึ้นจอยามใดโปรดรู้มีใจคนท้อ รอคอย
ขออภัยค่ะ เจ้าของหมายเลขนี้ไม่สะดวกรับสาย กรุณาติดต่อเข้ามาใหม่ ขอบคุณค่ะ
รับสายอ้ายแน่ซอย take care อ้ายแน่น้องลาบ่อยากได้ยินเสียงเลขาเว้าแทนเจ้ามาว่าขออภัย โทรหาทุกครั้งก็บ่อยากฟังแค่เพลงรอสาย เห็นเบอร์ขึ้นจอยามใดโปรดรู้มีใจคนท้อ รอคอยเห็นเบอร์นี้จอยามใดอย่าแล้งน้ำใจ ให้อายรอ นาน
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว
ก้านตองส่ง MV ซิงเกิลใหม่ชุดมันม่วนแซบ2อ้ายเขี่ยน้องถิ่มกระแทกใจคนถูกทิ้งบาดลึกกลางใจกับเนื้อหาสุดทรมานและอารมณ์เพลงสุดเศร้า
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักบ่สมหวัง เป็นเรื่องราวของคนที่ถืกผู้บ่าวถิ่มถ้าอ้ายเขี่ยน้องถิ่มภาษากลางก็จะเป็นพี่เขี่ยน้องทิ้งนะคะ เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ก้านตองมีโอกาสได้ถ่ายทอดไว้ เป็นผลงานเพลงเศร้าๆ
เคียน้องทิมไอ้เคียน้องทิมพอปานขยะหัวใจ บ่มีค่าความหมายใดๆสิเจ็บปางต ก็สร้าง
ในอ้ายบอกว่าบ่มีแฟน แล้วสิมาตั๋วน้องเฮ็ดหยัง
ผู้ใดที่กำลังอกหักตอนนี้ อยากดาวน์โหลดได้เลยค่ะ *1237050 ฝากผลงานเพลงอ้ายเขี่ยน้องถิ่มนำละกันจ้า
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว